สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องเวลาประมาณเที่ยง นะครับพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับเดินทางมาหาพระอาจารย์วัดป่าพี่น้อง นะครับ เอานะครับท่านผู้ชม ได้ฟังข่าวได้ยินข่าวน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมส่งกำลังแรงใจนะครับผม ให้พี่น้องผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับผม สู้ๆเด้อครับผมนะครับ ส่งกำลังใจให้นะครับพี่น้องเอ่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้นะครับผมเอ่อน้ำท่วมที่เชียงราย เอามานี่พระ เอฟ ซี นะครับผมเอ่อไปฟังน้ำกันนะครับผมพระอาจารย์วัดป่า ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ เลขธูปนะครับพระอาจารย์ว่าจะขอ จะไปจุดอยู่กุฏิเฮียนพี่น้องกุฏิด้านหน้า นะครับ จังไปชมไปฟังน้ำกันพระอาจารย์ให้ต้องงวดแล้วครับผม มาหอดมาถึงแล้วนะครับฝนกระตกท่านผู้ชม นะครับพระอาจารย์ว่าน้ำท่วมพี่น้องถ่ายรูปให้เบิ้ง นะครับเบิ้งห้อยน้ำในพี่น้องนะครับฝนตก นะครับฝนตกแรงนะครับเมื่อเช้านี่ก็ตกตั้งแต่เช้านะครับเข้าไปกราบนมัสการพระอาจารย์น้ำกัน นะครับผม เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับผมให้ผ่านวิกฤต น้ำท่วมไปให้ได้นะพี่น้องเนาะส่งกำลังใจ นะครับ ซอยกันนะครับ โอ้ดูน้ำ
น้ำท่วมหมดเลย
น้ำท่วมมาเลยครับอาจารย์เอาด้านข้างนี้เป็นเป็นคลองมาจากไหนพระอาจารย์
ใช่ มาจากทางนู้นแล้วก็มาจากทางนี้สองฝั่ง
โอ้เนี่ย มันขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอพระอาจารย์น้ำ
ขึ้นมาทะลักมาท่วมหมดเลยสามกุด
นี่ท่วมนี้เลยเหรอพระอาจารย์
ท่วมหมดเลยเนี่ยทั้งสาม
โอ้พี่น้อง
ปลาสระไอไอไอปลาอยู่ในสระออกหมดเลย
ดูน้ำ ปลาสะออกหมดเลย
ตีสี่
ตีสี่น้ำขึ้นแล้วมันลดไหมตอนเช้าพระอาจารย์
เอ้ย ตี ตีสองน้ำมา
อ๋อ
ตีสองน้ำมาตีสี่ลงมาดูโอ้โห
ครับ กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
ไม่
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสา
พระอาจารย์ส่งรูปให้ดูเมื่อวาน พระอาจารย์บอกว่าน้ำท่วมอันนี้น้ำพึ่งลดพี่น้อง
เพิ่งลด
เออ น้ำพึ่งลด ได้จุดธูปไหมพระอาจารย์
จุด
จุดธูปที่
แล้วก็ฝันเห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูด้วย
ฝันเห็นบ่าวเฒ่าด้วย
อ่า
จุดธูปที่กุฏิเฮียนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มีพระมาอยู่ยังพระอาจารย์ไม่มี
นี่ไม่มี ไม่
ฝันว่ายังไงเจ้าค่ะ
ฝันว่ากำลังจะไหว้ศาล
ครับ
แล้วตอนนี้บ่าวเฒ่าน่ะขับรถไปจอดตรงนู้นแล้วบ่าวเฒ่า
ครับผม จอดรถไหนพระอาจารย์
จอดตรงนู้น
หน้ากุฏินั่นเลยเหรอ
อ่าจอดตรงนู้นแล้วตอนนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าน่ะหันหน้าไปทางนู้น
ครับ ครับ
แต่กำลังจะไหว้ศาลแล้วตอนนี้บ่าวเฒ่า พอถ่ายจากทางนู้นเสร็จปุ๊บแล้วบ่าวบ่าวเฒ่าจะกลับ
ครับ
เลขศูนย์ลอยออกมาเลย
เลขศูนย์ลอยออกมาเลย
อ่า
ลอยออกมาจากศาลน่ะ
อ่าลอยลอยออกมาจากบนกุฏอ่ะ
บนกุฏ
อ่า
อืม
แต่มาแค่ตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
แต่มีคนโยมมาบอกว่ามีเด็กวัยรุ่น ถูกรถชนตายอายุไม่ถึงสามสิบ
ครับ ครับ อืม
ก่อนก่อนที่บ่าวเฒ่าจะกลับนะ ก็เลยว่าเอ้าเลยสะดุ้งตื่น เอ๊ะทำไมฝันให้แค่ตัวเดียว
งวดที่แล้วที่พระอาจารย์ไปจุดตรงที่ศาลหน้ากุฏิอะถ้าเรากลับหัวก็เข้านะ
ใช่
เจ็ดศูนย์เก้า
ใช่ใช่
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับหัวเดี๋ยว เอฟ ซี จะบอกว่าเยอะ เออ
<laughs> เออพระอาจารย์เขียนให้เจ็ดศูนย์เก้ากับเจ็ดอะไรนะพระอาจารย์
เจ็ดสามศูนย์เจ็ด
เจ็ดสามศูนย์สาม
ศูนย์ศูนย์สาม
อ่านะครับหน้ากุฏิหน้าหน้ากุฏิจะมีศาลด้านหน้าท่านผู้ชมงวดที่แล้วพระอาจารย์ไปจุดขอขออยู่ที่ศาลด้านหน้ากุฏินะครับได้เจ็ดศูนย์เก้ากับเจ็ดศูนย์สามแต่ไม่ได้กลับนะพระอาจารย์นะ
แล้วไม่ได้กลับหัว
เออไม่ได้กลับเพราะว่าพระอาจารย์ไม่เขียนให้เดี๋ยวมันจะเยอะ
อืม
งวดที่แล้วออกศูนย์หก
งวดนี้ ศูนย์หก
งวดนี้ไปไปไปจุดตรงไหนพระอาจารย์
งวดนี้ จุดข้างบนเลย
จุดบนบนกุฏิเลย
ใช่
พี่น้องกุฏิเฮียนนี่พี่น้องพระอยู่ไม่ได้ ได้โดดได้กระโดดหน้าต่างหลายรูปแล้วใช่ไหมพระอาจารย์
สามสี่รูปเนี่ยนี่
โอ้
อืมพี่น้องโอ้นะครับ
ว้าชัดๆเลยเนาะ
อืม
เจ็ดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
หรือศูนย์ห้าเจ็ด
นี่ครับนี่เลขทูบอันนี้จุจุดบนกุฏิเลยใช่ไหมพระอาจารย์
ขึ้นไปข้างในเลย
ขึ้นไปข้างบนกุฏิเลยท่านผู้ชมให้พระอาจารย์นี่ครับ
อืม แล้วพระอาจารย์ฝันว่าเลขศูนย์ลอยมา
เออเลขศูนย์ลอยมา
อ่าฝันเห็นบ่าวเท่ามากับ
บ่าวเท่าจะมาทำไอ้นี้แหละ
จะมาเนี่ยใช่ไหมมาถ่ายคลิปเนี่ย
เนี่ยอ่าแต่ว่ามาช่วงจังหวะที่กำลังจะวะไหว้ศาล
ครับ
แล้วบ่าวเท่ากับแม่หมูนะหันหน้าไปทางนู้นไปถ่ายทางนู้นเสร็จแล้วจะกลับ
ครับ อืม
จะกลับแล้วตอนนี้ผมกลับแล้วอาจารย์ว่ะแล้วเลขศูนย์น่ะลอยออกมาเลยตัวเดียว
ลอยออกมาลอยออกมาจากกุฏิเลย
อืม
ตัวเดียวเลยบอกว่าเราก็เลยตื่นมาว่าเอ๊ะทำไมว่าให้แค่ตัวเดียว
โอ้พี่น้อง อืม อืมนี่ไงตัวที่ท่านให้สามตัวอยู่นี่ไงเจ็ดห้าศูนย์หรือเจ็ดหกศูนย์นี่อีกพระอาจารย์
เจ็ดห้าห้า
ห้าหรือหกจะหกศูนย์อีกไหม
ห้า ห้า
เออนี่ผมว่าเหมือนเลขหกอีกนะพี่น้อง
ห้า
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์นะครับเขียนไว้เลย
ก็เลยมานั่งคิดนอนคิดว่าเอ๊ะมันทะเบียนรถเบาเท่าไหมเนาะวะ
อืม
นี่นั่งคิดอยู่เนี่ย
เอานะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้อันนี้พระอาจารย์อันนี้งวดที่ผ่านมาพี่น้องงวดที่ผ่านมา <laughs> ออกเดี๋ยว เอฟ ซี งง
อืม
นะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์วงแล้วก็ให้พระอาจารย์เขียนอ่าเลขทูปให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวให้พระอาจารย์วงให้หน่อยเน้นตัวไหนวงเลยครับพระอาจารย์ทีนี้โค้งสุดท้าย
นี่นะเขาก็ได้ได้ลอตเตอรี่
ตัวนี้
อย่างละใบ
อ่า
นะ
ตัวนี้กับตัวไหนอีกพระอาจารย์
ได้ตัวเดียว
เน้นตัวเดียวไอ้ตัวนี้ที่พระอาจารย์วงให้ด้วยไหม
ไม่ได้
อ่าไม่ได้
อ่าเออแต่ซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้เขาเอาไปก่อนหมด
เอาไปก่อนผมได้อยู่เก้าสองนี่ท่านผู้ชม
แล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้
ห้าสามไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
สามตัวเน้นตัวไหนพระอาจารย์สามตัว
ถ้าอาจารย์ชอบนะบ่าวเท่าอยากลึกๆจริงๆเลยนะนี่เลย
อ่า
นี่
วงเลยพระอาจารย์ อ่าเก้าสองห้าห้าสองเก้าก็ตรงกับตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่
พระอาจารย์นะใครชอบสองห้าก็ตัดเอาอันนี้ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้เป็นสูตร สูตรตารางประจำวัน
ใช่ถูก
สูตรตัวเลขประจำวันนะท่านผู้ชมพระอาจารย์กระจับออกมาจากนี่ นะครับงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสูตรก็จะมีเลขหนึ่งแปดห้า สองเก้าหกสาม สามตัวพระอาจารย์จับให้หนึ่งแปดห้า นะครับแล้วก็ เก้าสองห้า หก เก้าหกสาม นะครับพระอาจารย์เน้นให้ที่เก้าสองห้าในโค้งสุดท้าย สองตัวพระอาจารย์ตัดให้เหลือน้อยคู่นะครับมีหนึ่งแปด แปดห้า เก้าสอง หนึ่งเก้า หกสาม หนึ่งห้า พระอาจารย์ให้เน้นแค่สองคู่หนึ่งเก้ากับเก้าสองนะครับ ตัวกันคือเก้าแปดกับห้าสาม ห้าสามก็ชอบพระอาจารย์บอก
หาไม่ได้
อ่า
หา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 ลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
เอาเลขทูบให้พระอาจารย์เขียนให้ทีนี้ ให้พระอาจารย์เขียนเลขทูบให้ เลขทูบจุดที่กุฏิเฮียนนะพี่น้องจุดบนกุฏิเลย นะครับเพื่อเพิ่นมาให้โชค นะครับ
เขียนยาวอย่างนี้
เขียนยาวลงไปเลยครับผมอาจารย์
เนี่ยตัดให้แล้วนะ
ครับ
ตัดให้ เจ็ดห้า
ครับ
ศูนย์ห้า แล้วก็ ศูนย์เจ็ดตัดให้สามตัว
โอ้พระอาจารย์เอาศูนย์ไว้ศูนย์ไว้หน้าเลย
ใช่
พี่น้องหาศูนย์ก็ได้ได้พี่น้องเด้อ
เนี่ย
แต่ว่าเบาเท่าเห็นเป็นเจ็ดหกศูนย์เดี๋ยวเบาพระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์มาดูนี่ครับผม นี่ พระอาจารย์เบาเท่าเห็นเป็นเจ็ดหกศูนย์พี่น้อง เจ็ดหกศูนย์บ่ เหมือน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 คล้ายเลขหกแต่เลขห้านั่นแหละพี่น้อง
จ้ะ
นะครับเจ็ดหกศูนย์ เอาครับท่านผู้ชม
เลขเลขฝันนะเลขฝันมีศูนย์ตัวเดียวเลยนะเขาให้ศูนย์ตัวเดียวไม่เขียนดีกว่าไหม
ไม่อ่าครับผม
นะไม่ไม่ต้องเขียนดีกว่า
เดี๋ยวพระพระอาจารย์คิดว่าตัวไหน
พระ พระ
นะ
ถ้าชอบศูนย์ศูนย์อะไร
นี่ไงถ้าชอบชอบศูนย์นี้นี่
ศูนย์ห้า
เออ
แล้วก็เห็นว่าที่เด็กอะไรนะเด็กขับมอเตอร์ไซค์อะไรพระอาจารย์
ก็ว่าเด็กอ่าเด็กขับมอเตอร์ไซค์บ่ถูกรถชนตายอายุไม่ถึงสามสิบ
อายุไม่ถึงสามสิบ
อ่า
เอาไม่จะไม่สามศูนย์แล้วพระอาจารย์
ก็ไม่แน่นะบอก
เอา
ไม่
ถ้าก็เขียนเอาว่า
ไม่ถึงสามสิบ
เอาพระอาจารย์เอาเขียน
จะไม่เป็นสองเก้าหรอคะอายุไม่ถึงสามสิบ
ไม่รู้มึง
อ่า เขียนตรง
อ่าเดี๋ยว
เนี่ยใส่ตรงนี้ก็ได้พระอาจารย์อ่า
เขียนยังไงดี
ก็ไม่เป็นไรเขียนใส่ไว้เลย
เขียนเลข
สามศูนย์เหรอคะ
สามศูนย์เลยนะ
ครับผม อันนี้คือพระอาจารย์ฝันว่า อายุไม่ถึงสามสิบในความฝันอืม
อ่า
เพราะว่าตรงกับที่พระอาจารย์ฝันว่า เลขศูนย์
ใช่
ลอยออกมาจากกุฏินะครับท่านผู้ชม ผู้ใดมักเจ็ดหกศูนย์กันได้พี่น้องเด้อ
นะบอกเท่าเขียนให้ก็ได้เออ
นี่เลขทูปพี่น้อง พระอาจารย์วัดป่า อันนี้ที่ปากกาแดงนะครับผม นะครับ อันนี้ถ้าใครชอบนะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับ อันนี้เลขธูปของพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับกับในชุดที่พระอาจารย์ ให้ต่องวดนะครับพระอาจารย์เน้นหนึ่งเก้ากับเก้าสอง นะครับถ้าว่าอายุไม่ถึงสามสิบก็นี่ตัวเน้นของพระอาจารย์เลย
ใช่ ใช่
นะครับท่านผู้ชม
เขาเห็นจะโยมในความฝันเขามาบอกอายุไม่ถึงสามสิบเด็กวัยรุ่นเขาว่าอย่างนี้
ครับ อืม แต่ว่าเลขธูป เจ็ดห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์กับตัวน้ำได้พี่น้องเด้อศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าห้าเจ็ด อันนี้สามศูนย์พระอาจารย์เขียนลงให้น้ำหาผู้มัก
อืม
นะเพราะในความฝัน
ใช่
ว่าเด็ก
วัยรุ่น
วัยรุ่น
วัยรุ่นถูกถูกรถชนตาย
อายุ ไม่ถึง ถูกรถชนอายุไม่ถึงสามสิบ อ่านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนกันไว้ให้เจ็ดหกศูนย์เพราะว่าเลขหามันกระบอกชัดปันใด นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ นะครับเพื่อได้โชคน้ำพระอาจารย์อันนี้จุดที่
กุฏิเฮียน
กุฏิเฮียนในพี่น้องเลขทูบ เลขทูบกุฏิเฮียน นะครับท่านผู้ชม โอ้ สาธุนะพระอาจารย์ตรงกับเลขชอบบ่าวเฒ่าเลย
ไม่รู้ <laughs> เอ้ยยังว่า
จะบออกสบนอ เมื่อกี้ไปหาปู่ธุดงค์กลางป่ามาลองยก ปู่บอกว่าให้อธิษฐานเนี่ยลองยก ห้าศูนย์ เลขชอบบ่าวเฒ่าอ่ะ ถ้าลองอธิษฐาน ดู จะมาไหม
อื
<laughs> ผมก็อธิษฐานดูถ้ามาขอให้ยกขึ้นเบาเหมือนนุ่นแต่ถ้าไม่มาขอให้หนักเหมือนเหมือนหิน
ม อืม
เหมือนเหมือนหินก้อนใหญ่แต่ก็ยกขึ้นนะ <laughs> เอานะพี่น้องเนาะ อ่าหาผู้ใดมักพี่น้องไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม อ่างวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพระอาจารย์ก็ย้ำให้แล้วโค้งสุดท้าย นะครับท่านผู้ชมเลขทูปนี่แหละพระอาจารย์จุดที่กุฏิเฮียนนะพี่น้องเนาะ เจ็ดห้าศูนย์พระอาจารย์ก็ตัดให้เจ็ดห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด นะครับเลขพระอาจารย์ฝันว่าเลขศูนย์นี่ลอยออกมานะครับผม
ให้ตัวเดียวเลย
เลขศูนย์พระอาจารย์จับให้ผมหน่อย พระอาจารย์บอกเลขศูนย์ลอยออกมาตัวเดียวออกมาจากกุฏิ นะครับท่านผู้ชมอืม เอาแคปหน้าจออันนี้ เลขที่พระอาจารย์คำนวณให้ตองวด นะครับนั่นแหละครับผมกุฏินะครับกุฏิด้านหน้าเอาสาธุเด้อนะครับท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณพระอาจารย์พระอาจารย์ได้อะไรฝากครับเนี่ย
อันนี้มะนาวผมทำกับข้าวอันเนี้ยมะนาวต้นพันธุ์ต้นนี้แหละแต่ว่าเขาตอน
ท่านผู้ชม โอ้ พระอาจารย์ให้มะนาวสาธุพี่น้องนะครับผม
เก็บไว้รอสองวันสามวันแล้วพอดีน้ำท่วม
ค่ะ
ครับผม เอาครับให้โชคให้มานนะครับพระอาจารย์
สาธุสาธุให้โชคัให้มันทุกคน
คร บสา สาธุครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะ